มากครับ สิทธิพลให้เมอร์ฟี่ได้หักโอ้สวยครับสิทธิพลยิงยันเลยแล้วบอลเซฟโอ้โหเอาครับเซฟแรกครับข้างในจำชิงแล้วด้านในเจมส์สมาร์ทยังครับบอลปัดขวาแล้ว ซ้าย คฤหัสถ์ เอเดนมาเชื่อมเอเดนซ้ายยิงเลยบอลโอ้ เอาเลยครับเกมรับทูแบงคอก จิมจากด้านหลังยังมาช่วยได้ครับเอเดนเอเดนฮานี่ โอ้แล้วมาดีครับเอเดนเอเดนฮานี่ ไหลมาไม่ได้ยิงโอ้โหเอาแล้วอยู่ฝากมาแล้วสกัดโอ้ รอดครับอีกทีหนึ่ง ถูมาครับ เมอร์ฟี่เมอร์ฟี่ได้เปิดพุ่งมาแล้วปัดแล้วซ้ำโอ้โห ไม่มีธงครับหนึ่งศูนย์ครับ โอ้โหหมายเลขยี่สิบครับเอเดนฮานี่ครับ โอ้โหโอ้โห ผิดพลาดครั้งแรกครับ ดูภาพช้ากันหน่อยครับจังหวะเปิดของทางด้านแมทธิวโทมัสเมอร์ฟี่ครับดูครับเปิดแบบหลังเท้าพุ่งๆเข้าไปแล้วบอลมันตกพื้นนะพัดปัดไม่ดีแล้วโดนจิ้มครับโอ้โห นี่คือ หนึ่งศูนย์ ที่เกิดขึ้นครับแล้วท้ายครึ่งแรกด้วยครับดูอีกครั้งครับ
ชดเชยเวลาในการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก
เมอร์ฟี่ครับเปิดพุ่งๆมาบอลมันโอ้อาจจะว่าผิดครับแล้วปัดตกพื้นโอ้โหกลายเป็นจับบอลให้
นาที
ทางด้านเอเดนฮานี่จิ้มเลยครับ หนึ่งศูนย์ครับ ถามไม่ดีครับแล้วผู้ตัดสินเป่าจบเลยครับน่าจะทดหนึ่งนาทีแล้วไปหนึ่งศูนย์ของ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก
ทรูแบงคอกยูไนเต็ดครับ กองจับไปที่ผู้ทำประตูเลยครับ
สโมสรทรูแบง
ทูมาครับแปะคืน ให้โอ้แต่อ้อมละวิพล ดวงกับศิริยศออกเอามาได้ครับ เลยพลให้มาปล่อยข้างหลังพี่แล้วยิงบอลจะได้เอาครับหนึ่งหนึ่งครับโอ้ เอาจนได้ครับ โอ้โห เกียงศักดิ์ถาบุตรครับโอ้โหตวัดเข้าไปครับปัดไม่ออกครับผู้รักษาประตู
สโมสร ผู้ทำประตูให้กับสโมสรบางกอก เอฟ ซี ได้แก่หมายเลขเก้าเกรียงศักดิ์ท้าวบุตร
จังหวะลุยต้องชมครับ สิบสองครับวิงแบ็กซ้ายครับรวิพลพิมลครับดูครับลุยมาแล้วหักมาดูครับเกียงศักดิ์จับแล้ว ยิงไปฉลับครับ โอ้โหกลายเป็นดีครับลุยครั้งครับ แล้ววิพลหักมาแล้วดูจับวนเข้าขวาแล้วยิงอัดเข้าไปเลยครับแล้วฉลับแล้วมันกลายเป็นดีครับ โอ้น้ำหนักมันหมดแล้วที่แตะที่ทางมันเปลี่ยนเลยครับโอ้โหปัดไม่ออกครับโอ้โหสะใจสุดๆครับลูกหนึ่งหนึ่งครับ โอ้โห นวีดดังสายปั่นบอลโอ้ย เพิ่งจะตีเสมอครับจะมาโดน สองหนึ่งแล้วครับ เอาครับลุ้นกันครับแฟนบอลบางกอกเอฟซี ด้านในเจมส์ดวลกับนภัสยิงเอาชนคาน บอลยังยังอยู่ยังอยู่ แล้วผู้ตัดสินเป่าเลยครับ ไม่ได้ครับโอ้โหไม่เข้าครับเพื่อนมาให้กำลังใจครับ ด้านในเจมส์สมาร์ทครับยิงเต็มคานเลยครับสายมีด้านในเจมส์ด้านในเจมส์ลากลากโอ้พื้นที่มีด้านในเจมส์ด้านในเจมส์เข้าขวาเข้าขวาไหลแล้วสายยิงโอ้ย ยกข้างหน้าเลยบอลบอลบอลแล้วโอ้ออกมาไม่ดีเกียงศักดิ์ยิงบอลไม่ตรงกรอบครับโอ้โห ออกมาพลาดแล้วนภัสครับ ดูเปิดกบเอาโอ้ไม่โดนครับ ศิลวิทย์ข้างในมีข้างในมีดนายเจมส์ครับศิลวิทย์ลากมาศิลวิทย์ปาดแล้วดนายเจมส์โอ้โห สองงานครับ เล่นใกล้ๆมาครับดนายเจมส์ ดนายเจมส์ปาดมากระโดดได้มงแล้วบอลโวย เซฟครับนภัสสืบมโนธรรมเอายังอยู่บอลจะฟ้องแฮนด์บอลผู้สินได้ว่าอะไร ยกมากระโดดตอกส้นโอ้โหไม่มีใครแล้ว ลาวิพลโค้งมาขึ้นได้ เรายิงสวนเลยบอลบอลบอล เล่นใกล้ๆมา กัปตัน วิญญวิทย์แล้วเอาหนีได้ซ้ายยิงโอ้ยชนเสาโอ้ยไม่ได้ครับ มันมันมวนท้องไงไม่รู้ เอาแล้วได้ไหม จิ้มมาบอลเกียงสังเกียงสังจิ้มบอลโอ้ยไม่ได้ครับ โอ้ โอเคครับแล้วก็จบในเวลาครับเก้าสิบนาทีครับหนึ่งหนึ่งครับ มาดูทูแบงคอกครับดาดาเจมส์ยิงโอ้โหหลงทางครับ นวีดัง สุทาวียิงเกือบปัดได้ครับ ไปไม่ถึงเลยครับโอ้โห กะโหนกเลือดสมจิตแล้วยิงโอ้โหเซฟครับนภัสสื่อมโนธรรมครับโอ้โหนวีดัง พงศกลยิงแล้วโอ้โหเสียบเสาไปเลยครับ เอาครับ เอาครับ เท้าซ้ายของอนาพัฒน์นาคงามค่อยๆก้าวมายิงหลงทางครับเอาครับ ก็ต้องเข้าไว้ก่อนเลยครับไม่เข้าเดี๋ยวเสียเปรียบหนักกว่าเดิมครับ ดูครับคนที่สี่ของมังกรเอฟซี เป็นนภัส ตั้งธนาพลสกุลครับยิงอ้าวโอ้ไม่ได้ยิงครับแบบนี้จ่ายคืนผู้รักษาประตูครับโอ้เบาเกินครับ โอ้เป็นอะไรครับวันนี้กำลังขาหมดหรือยังไง โอ้ตอนนี้สกอร์ไม่ได้เปลี่ยนเลยครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนสกอร์ดูลูกนี้ก่อนยิงเพื่อเสมอได้เลยครับเสมอแล้วครับ ว่ากันใหม่ครับสามสามครับ ศิริยศยิงเอาดูจังหวะนี้ก่อนแล้ว เซฟ เอาแล้วครับ โอ้โห คนที่ห้าของทรูแบงคอกมาครับกัปตันทีม ศิลวิทย์เกษรโลโพ แชมป์เป็นของทรูแบงคอกยูไนเต็ด ยู สิบแปดครับ โอ้โห จุดโทษ สี่สาม ครับ โอ้โห สกอร์รวม ห้าสี่ ครับ สุดๆครับพลิกกลับมาชนะในจุดโทษครับ ก็จบครับ Sportsync Academy League Summer Cup สองพันยี่สิบสอง ครับรุ่น ยู สิบแปด เป็น True Bangkok ครับก็ได้แชมป์ไปสองรุ่นแล้วน้องๆก็จับไม้จับมือเนี่ยเป็นภาพที่สวยงามครับ จบเกมก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมครับมาให้กำลังใจกันต่อไปครับ ขอดูหน้าเจมส์ขอดูหน้าดนายเจมส์หน่อย
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ True Bangkok United ของเราด้วยนะคะในวันนี้